วันนี้นะต้องขอขอบคุณนะทางสปอนเซอร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแชมป์ธนวัฒน์นะครับยางพีวิลลี่นะครับ ลุงวิทย์ครับอู อิซูซูนะครับ เอส ซี ซี บายพาสชลบุรีนะครับยาง เอ็ม อาร์ เอฟ นะฮะคอนเซนต์ครับยาง จี ที ครับซุ้มมะขามครับ เอ็มตีนระเบิดครับ แม็กโปรทักนะครับ ที อาร์ เค ครับท็อปอะไรเก่าครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณนะ
แล้วก็กราบขอบพระคุณนะครับเชงบงวังน้อยนะครับที่อัดฉีดในรุ่นมานะครับในแต่ละรุ่นนะครับ
อ่าแล้วพรุ่งนี้นะออนเซ็นนะครับ ให้ ตู้นอนนะ มาให้รางวัลด้วย
ต้องต่ำกว่า สาม ต้องต่ำกว่า เก้าจุดสาม นะครับ ถึงจะแซง เอ็ม ซี ระเบิดได้นะครับ
อีกหนึ่งคันครับของลูกชาวไร่ครับ หนึ่งศูนย์ศูนย์สามครับ ซี เอ็ม ครับลูกชาวไร่ครับ ชนช่วงล่างซิ่ง มา เดินหน้าครับเดินหน้าเบาๆครับทีมงานช่วยดันขึ้นมาครับ มาดันมาเลย รันแรกนะทิ้งเวลาไว้ที่ เก้าจุดเก้าสองห้า มาดูรันสองครับ อ้าว ใครไม่มาแล้วลูกพี่ป้อมครับ ลูกพี่ป้อมครับ